คลื่นหลอนสยองขวัญ podcast เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่อง หลุดมาจากนรก เมื่อมีวิญญาณบาปหลบหนีจากนรกมาเกิดในมนุษย์ เทพเจ้าแห่งความตายจะกริ้วและโกรธมาก จึงติดตามมากระชากวิญญาณกลับแดนอเวจีตามเดิม ในเวลานั้นมีคนตั้งท้องถึง2 รายคือจอยกับวิไล
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
กลางดึกเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของจอยดังลั่นหมู่บ้าน ในสมัยที่การแพทย์ยังไม่เจริญ การคลอดลูกจะอาศัยฝีมือหมอตำแยในหมู่บ้าน ป้าอบถูกปลุกมากลางดึก คว้าตะกร้าเครื่องใช้ไม้สอยราวกับล่ามยาของแพทย์ กระวีกระวาดไปทำหน้าที่ทันที
อ้าวเบ่งเข้าอีหนู เบ่งลูก
ชาวบ้านมาดูกันหนาตา ประสงค์จะช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ มีเสียงซุบซิบกันว่าจะโดนอาถรรพ์ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงนกแสกบินผ่านหลังคาหน้าขนหัวลุกเป็นที่สุด
ทำไมมันออกยากออกเย็นอย่างนี้นะ เอาเบ่งเข้า เบ่งอืดเอาเบ่งเบ่งอืด
ทั้งป้าอบและผู้ช่วยเหงื่อตกไปตามๆกัน สั่งให้จอยเบ่งเต็มที่ แต่สิ่งที่โผล่ออกมาจากท้องทำให้ทุกคนหายใจวาบ เพราะเป็นเท้าเล็กๆข้างหนึ่งบ้าง สองข้างบ้าง บางครั้งก็โผล่มือออกมาโบกไหวๆ ราวกับจะล้อหลอน น่าสยองขวัญเป็นที่สุด เสียงจอยร้องกรีดเป็นครั้งสุดท้าย ทารกเจ้ากรรมก็หลุดออกจากท้องมาได้ ก็สิ้นลมปราณทั้งแม่และลูก พอฝังศพจอยเสร็จก็มาถึงคราวของวิไล คืนนั้นบรรยากาศในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความเยือกเย็นน่าวังเวงใจ หมาโก่งคอหอนกันระงม
โอ๊ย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 
ป้าอบถูกตามมาทำคลอดเช่นเคย ถึงแม้ว่าท้องวิไลจะเป็นท้องที่สอง แต่ป้าอบก็บอกสิ่งที่ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งไปตามๆกัน
เนี่ยเด็กในท้องน่ะมันตายไปตั้งนานแล้วเนี่ย
ฮะ อะไรป้า เป็นไปไม่ได้
วิไลทั้งเจ็บท้องและเสียใจเมื่อได้รับรู้ ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็ยังจะใช้วิธีผ่าท้องเอาศพเด็กออกมาได้แต่ในชนบทสมัยก่อนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแถมหน้าขนลุกขนพองขึ้นไปอีก เมื่อท้องของวิไลโป่งขึ้นยุบลงราวกับเด็กที่ตายแล้วจะพลิกตัวไปมาอยู่ในท้อง วิไลหน้าซีดเผือกปากแห้งเกราะเหงื่อแตกซิกเต็มหน้าผากทั้งเจ็บปวดและหวาดกลัวขนาดหนัก
ช่วยด้วย ศพเด็กเนี่ยมันแรงเหลือเกินต้องใช้อาคมช่วยแล้วล่ะเนี่ย
ป้าอบทำพิธีด้วยการเอาด้ายมาจับเป็นมงคล7เส้นแล้วท่องคาถา
อภสัมภุวิสัปโลอ้าวอีหนูกินได้นี่กับน้ำมนต์นะ
ป้าอบร่ายคาถาเร็วปรืออีกครั้งแล้วเป่าลงที่กระหม่อมวิไล
โลปุสุสาวะผู้สังภะอะเพียง
แล้วป้าอบก็ไปยืนอยู่ตรงศีรษะแล้วกระทืบเท้าอย่างแรง3ครั้ง วิไลร้องกรีดสุดเสียงพร้อมกับสะดุ้งเฮือกสุดตัวทารกที่ตายในท้องก็หลุดออกมา ซากเละๆของศพเด็กเหม็นเน่าสุดขีดฝูงหมาหอนยอดไม้ไหวซ่าเหมือนเสียงใครหัวเราะคลื่นใหญ่ด้วยความสาสมใจอย่างเหลือประมาณ
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ INNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่นี่ ที่เดียว